ใน Thailand Go League ปีนี้ก็มีทั้ง Grand League Academy League School League Division A และ School League Division B โดยในปีนี้เรามีวัตถุประสงค์ในการจัดก็คือเน้นในเรื่องของสถาบันและสถานศึกษานะครับ
เป็นกีฬาที่ดีนะคะ ช่วยฝึกสมาธิตอนนี้มีคนสนใจมากขึ้น สังเกตจากนักกีฬาที่เข้ามาเล่นกันมากขึ้นนะคะ
ผมสนับสนุนกีฬาหมากล้อมเนื่องจากว่ากีฬาหมากล้อมเป็นกีฬาที่ส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด ถ้าเล่นหมากล้อมแล้วเขาจะมีสมาธิและมีความจำในการเรียนได้มากขึ้นครับ
หมากล้อมเป็นกีฬาที่ค่อนข้างชัดเจนมากว่าจะต้องมีแพ้มีชนะ จริงๆแล้วมันเป็นบทเรียนในการสอนให้รู้จักการปรับปรุงตัวเองเพิ่มเติมขึ้นมา
หมากล้อมก็เป็นกีฬาที่มันสนับสนุนเขาได้ดี ถ้าลูกๆเข้ามาเล่นหมากล้อมมันก็ฝึกสมาธิแล้วก็ได้มีสังคมที่ดีอะค่ะ
ก็อยากให้พัฒนาฝีมือก็จะได้เจอความสนุกที่แบบลุ่มลึกทำให้เรารู้สึกอยากจะเล่นหมากล้อมไปตลอดชีวิตครับ
ผมว่าประโยชน์ของกีฬาหมากล้อมมีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสมองปัญญานะครับ มันดีจริงๆครับ
ผมรู้สึกว่าหมากล้อมเป็นเกมเดียวที่ให้รู้สึกว่าเราอิสระได้ เราสามารถเดินตรงไหนก็ได้บนกระดาน เราสามารถแลกเปลี่ยนแล้วก็ทำสิ่งต่างๆ ได้ตลอดเวลาในกระดานกระดานหนึ่ง
หมากล้อมเนี่ยมันฝึกให้เราเลือกค่ะ เราไม่รู้ว่าเราเลือกไปแล้วมันจะดีหรือเปล่าด้วยนะ เราต้องแก้ไขปัญหาจากสิ่งที่เราเลือกไป อันเนี้ยรู้สึกว่ามันให้อะไรกับเรามากๆเลยค่ะ
เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การเล่นหมากล้อมเนี่ยมันทำให้เด็กรู้จักคิดเป็นกระบวนการเป็นระบบ งานด่วนมาก่อน งานใหญ่เราต้องวางแผนอะไรยังไงเนี่ยผมว่ามันช่วยได้มาก
กีฬาหมากล้อมเป็นกีฬาที่ดีเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเป็นกิจกรรมที่สร้างสัมพันธ์ในครอบครัวได้ด้วย มันทำให้ช่องว่างระหว่างวัยลดลงครับอย่างครูกับเด็กผู้ปกครองก็ได้มาปฏิสัมพันธ์กันผ่านกระดานหมากล้อม
ก็อยากให้ลูกมีสมาธิเพราะมันช่วยเรื่องของการเรียนแล้วก็คุณพ่อก็เล่นเป็นระดับหนึ่งก็เลยอยากสานต่อให้ลูกไปได้ไกลกว่าคุณพ่อ
มีหากิจกรรมให้ลูกทำเลี่ยงการติดหน้าจอเป็นหลักนะคะ แล้วก็ได้ฝึกการใช้สมาธิ แล้วก็ได้มิตรภาพในการแข่งขันทุกสนามค่ะ
หมากล้อมฝึกทั้งกระบวนการคิดแล้วก็การตัดสินใจ อยากให้ทุกคนมาเล่นหมากล้อมเพื่อฝึกกระบวนการคิดและได้ความสนุกจากการเล่นด้วยครับ